สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพังปูเป้นะครับผม วันนี้ก็มาเช็คระดับน้ำนะครับ ว่าขึ้นแรงขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสันคูนะครับ อยู่ที่สูงนะครับ สันคูฝายนะครับ น้ำประปาของเรานะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็นถนนเส้นเดียวที่ยังพอวิ่งได้นะครับ แล้วก็อยู่สูงนะครับ สูสีกันกับโนนบ้านนะครับ ดูนะครับ บ้านของเราน้ำก็ขึ้นไปนู่นแล้วครับ ยังขึ้นมาทุกวันนะครับ น้ำนะครับ วันนี้บ้านผมเองก็ใกล้จะเข้าในตัวบ้านแล้วนะครับ ก็เลยได้เก็บของนะครับ จะพาไปชมบรรยากาศโดยรอบ ดูน้ำประปาครับ ท่วมไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ก็ใช้การไม่ได้นะครับ ได้ถอดไฟถอดอะไรแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีน้ำใช้นะครับ หลายวันแล้วนะครับ ก็ตักน้ำน้ำท่อนะครับ แล้วก็บางคนก็มาอาบน้ำบริเวณนี้นะครับ ตรงศาลนะครับ ก็เป็นศาลปู่ตานะครับผม ก็ถือว่ายังดีนะครับนี่แถวนี้ก็ยังสูงอยู่นะครับ โอ้ท่วมจนนะครับ ปีนี้มาแรงกว่าทุกปีมากๆเลยนะครับ ทุกปีก็ไม่ถึงขนาดนี้นะครับ ปีห้าสี่ก็ยังไม่ถึงขนาดนี้ ปีนี้แรงมากครับ เดี๋ยวพาไปดูปูเป้จะอยู่ยังไงนะครับ โอ้ดูนะครับ ที่ปลูกช้างของเรา น้ำก็ทะลักขึ้นมา เหลืออีกนิดเดียวนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็เหลืออีกนิดเดียว เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นะครับ ผมบริเวณที่ยังพอยืนได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะยืนได้ถึงวันไหนนะครับ ดูน้ำนะครับ เมื่อวานยังไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้ขึ้นมาเกือบจะท่วมแล้วครับ เหลือบริเวณนิดๆนะครับ แล้วก็พังขันเงินนะครับ อยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็มียายดีวาอีกเชือกหนึ่งนะครับ สามเชือกนะครับ อยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวก็จะได้ทำการย้ายเหมือนกันนะครับ คิดว่าน่าจะไปอยู่กับพายทองคูณนะครับ สักชั่วคราวพอน้ำลดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะลดวันไหนนะครับ ดูดูดูนะครับ โอ้ท่วมคักแต่ครับ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอาเด้อครับ เหลือแค่นิดเดียวนะครับ ที่พอให้ช้างได้นอนนะครับ ขันเงิน ขันเงินน้อย นะครับ ท่วมเหมือนกันบ้านขันเงินนะครับ ก็ไม่มีที่อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูน้ำนะครับ วันนี้ว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูนะครับ น้ำยังไหลเข้ามายังไม่หยุดเลยนะครับ ยังไหลอยู่เลยนะครับ เนี่ย ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วนะครับ ดูนะครับ น้ำไหลนะครับ ไหลลงไปนู่นเลยนะครับผม นู่น ความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ไร่นาของเรา โอ้ย จมน้ำหมดแล้วครับ พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับผม ช่องพังปูเป้นะครับผม เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวช้างของเราด้วยเด้อ กำลังเดือดร้อนนะครับผมตอนนี้นะครับ ก็ เส้นไปสตึกก็คอสะพานขาดนะครับ ว่าจะเอาไปสนามบินก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ กลัวนะครับ กลัวขาด นะครับ ทางซีเลน แล้วสัญจรไม่ได้ จำเป็นต้องอยู่บ้านก่อนนะครับ อยู่กับพายทองคูณไปก่อนนะครับผม ชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวน้ำลดแล้วค่อยว่ากันนะครับ คือขึ้นทุกวันนะครับ น้ำขึ้นวันทุกวัน วันนี้บันไดบ้านผมก็ขึ้นมาขั้นที่สองแล้วนะครับ เกือบจะเข้าตัวบ้านแล้ว โอ้ย ปูเป้จะอยู่ยังไงเนาะปูเป้ น้ำขึ้นหลายแท้ เดี๋ยวดูอาการปูเป้ก่อน โอ้ขมับไหลครับ สร้างกำลังย่อยครับ ซ้ำสร้างผูเลย ไหลเหมือนช้างตัวผู้เลยนะครับ ไหลออกขมับสงสัยอ้วนนะครับ อ้วนแล้วก็ ไขมัน ออกมาทาง ขมับนะครับปูเป้ ไม่ได้ผอมนะครับ คือเป็นช้างที่หุ่นแบบ หุ่นสูงแล้วก็เพียวเหมือนกับคนที่กินยังไงก็ไม่อ้วนนะครับ คือ หุ่นดีรักษาหุ่นนะครับผม เดี๋ยวจะพาย้ายบ้านใหม่แล้วปูเป้ เดี๋ยววันนี้อยู่ นี่ก่อน เดี๋ยวตอนเย็นค่อยย้ายนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะย้ายไปอยู่กับทองคูณ เออ เออ กินอะไร ยังไม่ได้เก็บขยะเลยนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ ไม่มีแดดนะครับ คิดว่าน่าจะไม่มีแดด เพราะว่าท้องฟ้า เมฆเยอะนะครับ อึ้มครึ้มเลยนะครับ ท่วมแล้วปูเป้ ก็เราจะอัปเดตเรื่อยๆทุกๆวันนะครับ ระดับน้ำแล้วก็ความเป็นอยู่ของช้างนะครับผม ก็ฝากแม่ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับผมสวัสดีครับ